ครับผม อ่า ก็สวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้อยู่กับผม โลตัสเกมเมอร์ครับผม วันนี้จะเล่น Minecraft ศูนย์จุดสิบห้าจุดสอง เอาชีวิตรอดกันนะ อ่าไอ้ที่ที่มีแอคผมไม่ได้โกงนะ ผมใส่ mod แค่ mod เดียว mod แล้ว mod ตัดต้นไม้แล้วมันมาร่วงทีเดียวอ่ะ เออ มาเริ่มกันเลยแล้วกันครับผมเริ่มกันเลย อ่ะ เริ่มกันเลยนะ อย่างแรก เกมเอาชีวิตรอดทุกแนว ต้องตัดต้นไม้ก่อนเหรอครับ นี่เกมเอาชีวิตรอดทุกทุกแนวครับ อ้าวไม่ร่วงมันเลยวะหรือว่าต้องใช้ขวาน หรือว่ากดชิปเอาใหม่กดชิป ไม่รู้ฮะ เหมือนว่ามอดผมจะไม่ได้ช่วยอะไรเลย เอ๊ะต้องมีต้องมา ไม่เป็นไรก็เหมือนเอาชีวิตรอดปกตินั่นแหละ นี่ดินดู เนียนเป็นไม้เลยนะมึง โอเคจัดไปแล้วเนี่ยผมใส่ texture pack ครับผม สวยขึ้นนะ สวย ถ้าใครที่ไม่สวยก็มันแล้วแต่คนเนาะ แล้วแต่คนนะ ผมจะ เอาเกาะนั้นเป็นเมือง นะสเต็ปบรรลุงพี อ่ะผมจะเอาเกาะเกาะนั้นเป็นเมืองครับผม เกาะแบบวะมีเกาะปะเออโอเคครับจะเอาเกาะนั้นเป็นเมืองครับ แต่ว่าไม้มันน้อยไปครับ ไม้มันน้อยไปว่ะต้องเก็บไม้ปลูก นะครับผม นะ ยอด ตัดไม้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆจ้ะเรื่อยๆ โอเค ตัดไปเรื่อยๆนะฮะ อืม ไป เราไป หาแร่ดีกว่า part แรกอาจจะดูแบบ ไม่พิเศษนะ อาชีวิตรอดจะคงพิเศษตายห่าแล้ว ครับผม ไป พลาสติก เอา อันนี้ก่อน แล้วก็นี่เรื่องโอเค แล้วก็ไป จริงๆไม่ต้องทุบก็ได้นะ มันเกาะแค่นี้เอง เดินซ่องเดินซ่องเดินซ่องสามเก้าก็ถึงแล้ว โอเค อ๋อ ต้องใช้เป็นขวานเป็นขวาน ตัดต่อตัดต่อ อ่า เรื่อยลงครับผม เรื่อยๆครับ มีอันนี้อยู่เรื่อยๆครับ มันโกงไหมไม่รู้นะ โอเค ไม่โกง ไม่โกง แค่ตัดต้นไม้ทีเดียวเลยนะหมุน สมจริงไงสมจริง อ่าสมจริงความสมจริง โอเค ตัดไปเรื่อยๆนะ ภาพผมอาจจะไม่ชัด แล้วเสียงอาจจะแหลกๆครับผมขออภัยด้วย ไม่มีตังค์ซื้อไม้ แล้วโปรแกรมอัดก็โหลดจาก Play Store ไม่ได้โหลดแบบเสียตังค์นะ ก็เลยแบบไม่ค่อยชัดนิดนึง ส่วนใครแนะนำที่แบบว่า โหลดฟรีอะโหลดฟรีโหลดฟรีแล้วมัน ภาพชัดอะบอกด้วยนะผมบอกด้วยว่ามีแอปอะไรบ้างนะฮะ โอเค นี่ผมจะพูดดังๆนะแต่คุณได้ยินเบาเพราะอะไรรู้ป่ะ ไม่รู้อะโปรแกรมอัดโปรแกรมอัดมันไม่รู้อะถ้าพูดพูดเสียงเบาๆนะมันจะแบบ อะไรยังไงไม่รู้อะเฮ้ย แก แกะน้อยพอใจ โอ้ยแลกแลก แลกเป็นช่วงๆอ๋อนี่ไงไม้ไว้แล้วทำไมไม้เข้าแค่ ที่อัน ไปไป อ่าเดี๋ยวปลูกต้นไม้คืนด้วยนะครับ ผม อ๋อหมดละ อ๋อบักข้างบน โอเค ไป นี่อันหนึ่ง หมดยังไม้หมดยัง ยังไม่หมด นี่ลงทุนดำน้ำมาเนี่ย อ่าดำน้ำมาตัด ยอด ฮึบ ตัดไปนี่หินนี่ นี่ทราย ทราย เพิ่งโหลดโหลดเองงงเอง ใช่ โอเคเดี๋ยวค่อยปลูกมาเรื่อง ตัดจัดไป ตัดไปไม่ได้จัดไป หมดแล้ว เอ้ยเอาหมดแล้ว เอาหมดแล้วตัดมือแล้วกัน ตัดมือแล้วกัน ตัดมือแล้วดูไม่สมจริงเลย ตัดมือแล้วดูไม่สมจริงเลย ตัดไปอึ๊บช้าแล้วเนี่ย ให้หมดให้หมดไม่เหลือไม่เหลือ ไปเป็นไม้ขาวก่อนนะใช้ไม้ขาว เอาไม้ขาวยังไง อึ๊บ โอเคให้หมดตัดให้หมด ให้เป็นที่โล่งให้เป็นที่โล่งบอกเลย ตัดไป โอ้โห นี่อะไรอ่ะ นี่คือทองเหรอ อ๋อทองทอง ทองทองสีเขียว ทองห้าอะไรเป็นสีเขียวนี่ ผมยังมึนเลย โอเค ตัดไม้ต่อ อึ๊บ ตัดไม้ต่อ งงซิกเกอร์แพ็กงงซิกเกอร์แพ็ก สุดท้ายแล้วใช่ไหม สุดท้ายแล้ว ตัดไป ปิ้วร้อนต้นมาหนุ่ม เรียบร้อยแล้วหมดยังหมดเกาะแล้วเนี่ย เรื่อยๆก่อน ไม่มั้งโอเคเหลือ ตัดไป มันเหลือต้นต้นใหญ่ต้นนี้มันต้นใหญ่นะครับ นี่ตัดไม่หมดไม่ใช่ ไม่ได้ว่าอะไร เรื่อยๆครับ มันทำไมมันตัดไม่ลงวะ หมดศูนย์จุดห้าจุดสองคุณยังไม่มีมาก มันได้แค่นี้ เออตัดมันได้แค่นี้ อึ๊บ โอ้โหไม่โดนด้วย อ่าตัดต่อ ตัดไม่หมดอีกโอ้โห เยอะเยอะเยอะหลาย โอเคสุดท้าย ไม่สุดท้ายแล้วครับเกียดขุดละ โอเค เดี๋ยวเบื่อ น่าจะเบื่อกันแล้วแหละ โอ้โหหิวอีกอ่ะ อืมหิวเร็วกันนะ โอ้ยสัตว์เกิดแล้วเรื่อยๆเนาะ โอเคไปขุดหินดีกว่า ขุดหิน หินหินหินจ้า หินจ้า หินจ้านี่ตัดต้นไม้ต้นนี้ไปยัง ยังยัง ไปหรือยังกันนะ อ๋อนี่มันต้นใหญ่ เอาไว้เดี๋ยวค่อยมาขุด โอเคตัดต่อ เออ เออ โอ้โหโคตรเร็วอะอืม โอ้โห งง งงมาก งงจิมจิมตัดต่อเอา มันสวยจริงอะเนี่ยเลือกนะ สวยจริงโอ้ย อยู่ดีก็ดุด ตัดต่อ เรื่อย เรื่อยๆ อืม ชิวๆไป ชิวๆไปครับ ไม่เห็นแดงอะเห็นแต่ที่มันอยากจะไปอยู่ในภาพนี้มันสวยกันเนอะ โอเคตัดต่อ ตัดป้าป้ามขุด อือ อึ๊บอืม เรียบร้อยพอยัง พอนะ ว่าลงมาเลยลงมาเลย ลงชั้นใต้ดินไปเลย ว่าอะไรชั้นใต้ดิน อืมตัด ตัดเหมืองเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ตัดไปตัดไปเรื่อยๆสุดยอด โอ้ เรื่อยเรื่อยๆอืม เหลืออย่างวะเนี่ย เจออะไรยังเนี่ย พูดมาตั้งนาน เจอฟิน หิน โห ตายห่าหมด เจอเหมือง เจอเหมือง โอเค อันนี้ต่อเจอเหมืองต้องอันนี้ต่อครับเจอเหมืองอ่ะ โอเคไม้ต่อไม้ ไม้สัญลักษณ์ เจอเหมืองครับ ผู้ชมครับ เดี๋ยวก่อนครับคุณผู้ชมครับ ได้แล้วครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับได้แล้ว ได้แล้วครับคุณผู้ชม มืดแล้วครับบ้านสักหลังก็ไม่มีครับคุณผู้ชม ได้แล้วพอสักอันยังไม่มีเลย คุณผู้ชมครับ อันนั้นต้องถึงเวลาแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชม ไม่รู้แหละ ครับอันนึง ครับทุกอย่าง ทุกอย่าง เนี่ยครับอุปกรณ์ทุกอย่าง นี่ไปไปไป อืมไปไป ปึ๊บ โอ้ยคุณดินหาป้ามเหรอ โอ้ตายห่าป้า โอ้ยสวย ที่เรียบแล้ว เอาละครับซอมบี้ครับผม ซอมบี้เกิดเพียบ แต่ดูนี้เพราะว่าผมเปิดหรือปิดโหมดเลยวะ โอเคเปิดโหมดไว้ โอเคซอมบี้เยอะๆครับผม ซอมบี้เยอะเยอะแน่ยืนนะยืนเลย ยืนเลยไม่ต้องสืบ ไม่ ไม่ต้องสืบว่ารู้ครับ ไหนซอมบี้ก็ยัง ซอมบี้ก็ยัง โอ้ย ไม่น้อง น้องสาว น้องสาวน้องสาว น้องสาว โอ้นี่เนื้อซอมบี้หรือหรืออะไรวะเนี่ย เนื้อซอมบี้หรือท่อนไม้วะ ไหน ไหนใครกล้าอย่าหมอพี่กันน้อง สวยน้องเอ้ย ถู ถูนึกก็จะเก่ง นึกก็จะเก่งที่ไหนได้ มันก็จะเก่ง อุตส่าห์ปรับปรับเกือบเกือบยักษ์สุดเลยนะ เออ ถูมันก็จะเก่ง ไหนวะ ไหนวะน้องมันก็จะเก่ง ใช่ไหมไก่น้อย นี่เลือดเลือดสี่ มีบอกด้วยมีบอกด้วย ไหน เฮ้ย น้อง เห็นซอมบี้มั่งเหรอวะ ดู อย่าเพิ่งเกินหลังกูนะ เห็นซอมบี้มากเปล่าเนี่ยฮะ โอ้ยหิว ไม่ อืมอ่าอร่อยจริง เฮ้ย มีเกาะจากไหนโอ้เอ้ยไม่เอาแมงมุมกูกลัวแมงมุมเออเอ๊ะอย่าอย่าขอร้องขอร้องโอ้โหโอ้โห กูบอกไม่เอาแมงมุมไม่เอาแมงมุม โอ้ อะไรวะนั่นน่ะ ไม่เอาแมงมุมเฮ้ยจะ ดับดับเกาะด้วยว่ะ เอ๊ะใส่หมวกครับ มีหมวกแค่เดียวก็เฟี้ยวได้น้อง เฮ้ยเสื้อมันเด้งมาด้วยครับ อ๋อนี่เสื้อเสื้อ ว้าเอาว่ะ มันทำไมมันออกมา เอ๊ะ เดี๋ยวผมเริ่มแรกก็ได้หนังกับเสื้อแล้ว ไหนแมงมุมไอ้แมงมุมโอ้โห มึงตามนอกนอนทั้งชีวิตจริงทั้งทั้งทั้งในเกมเลยไม่เอา ไม่เอา แล้ว ให้ยาแมงมุมนะไม่เอาแมงมุม อันอื่น สเกลตันไม่ต้องบอกแค่ซอมบี้ก็พอแล้ว ไหน โอ้มองเพื่อนๆคนนึกว่าบล็อกเหล็ก ไม่เอา creeper โอ้โห เออ ลงลงไป เออโอ้ โหไม่ ไม่ทันว่ะ ไม่ ก็กู ก็กู ไม่ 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 เดี๋ยวไม่เป็นไร ถือว่า มันสร้างเกาะใหม่ให้เรานะ ดูดู ดูลืมลืมแล้วมีเสน่ห์ เหลือเกิน มันก็ไม่เละนะ เรายากขึ้นก็สวยเองอะ หรือเปล่าวะแต่พอยากขึ้นมันก็เนียนในเกาะเออ creeper โอ้โห พี่ มีเรื่องอะไรก็ค่อยๆคุยกันนะพี่ พี่หยุดก่อนพี่ พี่อย่าเพิ่งระเบิดพี่พี่ พี่ โอ้โหเอออีกแล้วอะไม่ทันอะ โอ้กากจังวะ มาแป๊บหนึ่ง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  แป๊บหนึ่งอีกอันหนึ่งอะเออนั่นแหละให้เต็มที่น้องก็กูไปมาแล้ว ให้เต็มที่ให้เต็มที่เกือบตายด้วย ให้เต็มที่เลยให้เต็มที่เฮ้ยเออแบบ ไก่ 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 ไก่กู โอ้โหดูแล้วว่า จะเพราะอะไรครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะอันนี้นี่เอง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  เองเองเองนี่ ผมต้อง ต้องเจอสเต็ปแล้ว ดิน สุ่มทำทำ ทำปากเสีย คุดเดี๋ยวพี่ตบฟันหลุดโยโยโย โอ้ยตัดไป ใส่ไป ใส่ไปใส่ไป โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย ใส่ไปใส่ไปใส่ไป โอเคครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย